บทบาทของกองทัพกับ วิถีประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องเรียนว่าเรา คงต้องวางตัวเป็นกลางในฐานะส่วนราชการนะครับ กองทัพต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองนะครับ แล้วก็ เราพร้อมที่จะสนับสนุน ส่งเสริม การปกครองในระบอบประชาธิปไตย นั้นการ วางตัวเป็นกลางทางการเมืองก็คือการ ให้การสนับสนุนกกต.
อืม
นะครับเมื่อกกต.ร้องขอ ให้การสนับสนุน นะครับ เราส่งเสริมให้คนของเราเนี่ย เข้าไปเลือกตั้ง ในวิถีประชาธิปไตย เลือกคนที่เขารักเลือกพรรคที่เขาชอบ นั่นคือการส่งเสริมในวิถีประชาธิปไตย ของคนของเราในกองทัพและครอบครัวนะครับ เราต้องแสดงความเป็น ทหารอาชีพ นั่นหมายความว่า หลังการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ใครจะมาเป็นรัฐบาล ใครจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เราก็สามารถทำงานได้กับทุกคนเพื่อรอรับนโยบายแล้วก็ดำเนินการ ตามนั้นไปนะครับไม่ได้เลือกปฏิบัติ
อืม
นะครับ แล้วก็เราอาจจะต้องเปิดโอกาสนะครับให้ทุกพรรคการเมือง ได้เข้ามา หาเสียง อย่างเท่าเทียมกันผมใช้คำว่าเท่าเทียมกัน
อืม
ทั้งหมดที่ผมเรียนมาเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของการวางตัวในฐานะ ความเป็นทหารอาชีพและความเป็นกลางทางการเมือง
การเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าพื้นที่ของที่เป็นเขตของทหารที่มีครอบครัวทหารอยู่นี่เหมือนกับว่าจะมีการแข่งขันกันสูงของระดับพรรคการเมืองอะไรตรงเนี้ยเรามีกฎอะไรไหมคะกฎที่เหมือนกับว่าจะเวลาที่พรรคการเมืองจะเข้ามาหาเสียงจะต้องยังไงตรงนี้
อันนี้เดี๋ยวรอการประชุม
อืม
รับนโยบายกันนิดหนึ่งนะครับว่า เราจะเปิดให้เข้ามาแค่ไหนอย่างไร
อืม
การเปิดนั่นหมายความว่าเราเปิดโอกาสให้ทุกพรรคการเมือง
เท่าเทียมกัน
อย่างเท่าเทียมกันถ้าเปิดให้พรรคนี้เข้ามาก็ต้องเปิดให้พรรคอื่นด้วย
อืม อืม
นะครับแล้วจะใช้รูปแบบไหนนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดความอีหลักอีเหลื่อกัน
อืม อืม
หรือเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองกัน
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องเปิดถ้าเปิดพื้นที่ให้เข้ามานะครับก็ต้องอย่างนั้น
อืม อืมในส่วนหนึ่งเรื่องขอบเขตการทำหน้าที่ของทหารบางครั้งเราก็จะต้องไปช่วยในการร้องขอของกกตไปดูแลหน่วยเลือกตั้งอะไรอย่างนี้หรือในส่วนของการรณรงค์หาเสียงอย่างเนี้ยกรอบ มันมีมากน้อยแค่ไหนในการให้เขาไปทำหน้าที่ตรงเนี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเรียนอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องพึงระมัดระวังการก้าวล่วงเข้าไป
อืม
ล้ำเส้นเรื่องเหล่านี้ด้วย
อืม
ดังนั้นการเข้าไปเนี่ยก็ต้องดูบทบาทว่าถ้าเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินเราทำได้
อืม อืม
นะครับแต่ถ้านอกเหนือไปจากการบริหารราชการแผ่นดิน ถ้าเป็นเรื่องของการเมืองเพียวๆเราก็ไม่ควรจะเข้าไป
อืม
นะครับ
ปัญหาหนึ่งของกองทัพที่อาจจะประสบก็คือเรื่องทหารบางคนที่อาจจะเดินตามนักการเมืองอย่างเนี้ยพี่กระทรวงกลาโหมตรงเนี้ยมีกฎยังไงตรงเนี้ย
จริงๆเราไม่มีนโยบายตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
จริงทหารเองเนี่ยถ้าเข้าไปอย่างที่ผมเรียนเนี่ย
อืม
ถ้าเข้าไปในส่วนของบทบาทการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับคนที่มีหน้าที่ ในทางการบริหารราชการแผ่นดินมันก็ทำได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเมืองก็ไม่ควรทำอันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนนะคนที่ไปทำในลักษณะนี้ก็ต้อง
อืม อืม
ดูความระมัดระวังด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเราไม่มีนโยบายเรื่องเหล่านี้นะครับ
อืมถ้าเป็นนอกเวลาราชการนะคะอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างนี้แล้วเขาไม่แต่งเครื่องแบบอย่างเนี้ยก็ไปในแบบส่วนตัวเขาอย่างเงี้ยได้ไหม
มันคาบเกี่ยวกันนะครับมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอันนี้ผมไม่กล้าให้คำตอบ
อืม อืมอืม
นะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้ามีการประชุมชัดเจนแล้วเนี่ยออกเป็นข้อกำหนดมา
อืม
แล้วก็คุยกันข้างในแล้วก็ทำความเข้าใจกับกำลังพลปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่มี
อืมในส่วนหนึ่งเองเนี่ยกองทัพเนี่ยจะถูกข้อครหาทุกครั้งเลยที่มีการเลือกตั้งว่าสั่งได้สั่งให้เนี่ยสั่งให้ทหารเกณฑ์ไปเลือกคนที่ใช่พรรคนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่ต้องพูดหน่อยว่าตกลงแล้วมันสั่งได้จริงไหมอย่างถึงแม้เขาจะไม่ได้สั่งตรงๆแต่เหมือนกับว่าให้นโยบายไปว่ารู้นะควรที่จะเลือกใครเลือกพรรคไหนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบ เมากันอย่างเนี้ยค่ะว่า สั่งลูกน้องให้ไปเลือกพรรคนั้นพรรคนี้
ไอ้สั่งได้สั่งไม่ได้เนี่ยผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าเดี๋ยวนี้จะสั่งได้เพราะว่าผมถือว่าเป็นเรื่องของสิทธิ
อืม อืม
ของเขาใน วิถีประชาธิปไตย
อืม
เขาจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้จะไปสั่งเขาจะได้ยังไง
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีบทเรียนให้เห็นหรือ มีประสบการณ์ให้เห็นอยู่แล้วเช่นบางเขตที่เป็นเขตทหาร
ก็
ก็ยังไม่ได้
ใช่ไหมเออ อืมบางทีก็เป็นคนของพรรคก้าวไกลก็ได้พรรคเพื่อไทยก็ได้ใช่ไหมคะพื้นที่ทหาร
อยากจะได้ ก็ ใช่ เพราะนั้นผมคิดว่าวันนี้ประชาธิปไตยมันมีพัฒนาการไปเยอะแล้วนะเพราะคนก็
อืม
หูตาสว่างจะมาให้ใครหลอกคงลำบากมากขึ้นนะครับแล้วเขาก็รู้ว่า
อืม อืม
เบื้องหลังของนักการเมืองของแต่ละคนเป็นอย่างไร
อืม
เพราะว่าทุกคนมีปุ่มหลังทั้งนั้นนะครับฉะนั้นในการที่จะเลือกใครเข้ามาทำหน้าที่เนี่ย ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเลือก
อืม
ซึ่งเขาอาจจะดูในเรื่องของนโยบายพรรค
อืม
ว่านโยบายมันสามารถตอบสนองประชาชนแล้วก็ตอบสนองเขาได้ไหม
อืม
ดูผลงานที่ผ่านมาว่าเขาได้ทำจริงไหมในเรื่องเหล่านั้น
อืม
นะครับถ้าเขาทำจริงแล้วมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและประเทศชาติ
อืม
ไม่มีปัญหาเรื่องของ การยักย้ายถ่ายเทหรือการมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน
อืม
นะครับเขาก็จะมีความเชื่อมั่นกับพรรคการเมืองหรือมีนโยบายอะไรที่ ตอบสนองความต้องการของเขาจริง นะครับมีความทันสมัย
อืม
นะครับมาตอบสนองได้จริงเขาก็คงจะต้องเลือกพรรคเหล่านั้น
อืม